ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาขอพูดเรื่องพระภิกษุโกสัมพีต่อ ในตอนที่แล้วมาจบลง ตอนนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวเป็นพุทธภาษิตถือใจความว่า ถ้าเรามีเพื่อนที่ดี รู้จักปฏิบัติเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันป้องกันอันตราย เราท่านหลายก็ควรจะอยู่ร่วม ถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นคนพาลอย่าคนขึ้นชื่อว่าคนพาลไม่มีสันดานเป็นเพื่อนมีแต่ทำลายให้เกิด เหตุร้ายมีแต่ความเร่าร้อน หลังจากนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรเทศจบพระบรรดาภิกษุ500รูปที่ไปกับพระอานนท์ ต่างก็ได้อรหัตผลแล้ว หลังจากนั้นพระอานนท์ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่ามีพระอริยสาวกประมาณ5 โกฏ ซึ่งมีพระอนาถบิณฑิกเศรษฐีกับนางวิสาขาเป็นหัวหน้า ขอในการเสด็จไปโปรดขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จบลงตรงนี้ต่อไปพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้มีพระพุทธองค์ตรัสว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ ถ้าอย่างนั้นเธอจงรับบาตรจีวรดังนี้แล้ว ให้พระเถระรับบาตรจีวรแล้วเสด็จออกไป พญาช้างได้ไปยืนขวางทางไว้ บรรดาภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้น จะได้ทูลถามองค์สมเด็จพระพุทธมาร ว่าพันเตพระควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญช้างทำอะไรพระเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ช้างหวังจะถวายภิกขาแก่เธอจะถวายอาหารแก่เธอทั้งหลาย ไม่ว่าช้างเชือกนี้แหละที่ให้อุปการะแก่เราตลอดราตรีนานคือตลอด3 เดือน การทำให้ใจให้ช้างนี้ขัดเคืองนั่นเป็นการสมควร ฉะนั้นขอพวกเธอทั้งหลาย จงพากันกลับเถิด ก็เป็นการสนองความดีที่ช้างตั้งใจไว้ และองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงพาภิกษุทั้งหลายเสด็จกลับ ความจริงพูดกับพระอรหันต์นี่ไม่ยากแต่ประกอบด้วยเหตุผลไม่ยาก ไม่วิจารณ์เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อนี้เกิดขึ้นแล้วท่านก็ยังไม่อยากจะวิจารณ์ ไม่เหมือนกับผู้ที่คนนี้มีกิเลสหนาสันดานหยาบอย่างชาวโกสัมพี องค์สมเด็จพระชินสีห์จะพูดยังไงยังไงแกก็ไม่ยอมรับฟังในสันดานชั่วมันเป็นอย่างนี้ ทำลายความดีที่ตนจะพึงได้และดูผลต่อไป ฝ่ายช้างเข้าไปสู่ราวป่าแล้วรวบรวมผลไม้ได้ มีผลขนุนและกล้วยเป็นต้นนำมาวางมาไว้เป็นกองกอง เมื่อในวันรุ่งขึ้นได้ถวายพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุ500 รูปฉันไม่ยอมหมด เพราะช้างนำมามาก เมื่อเวลาเสร็จภัตกิจคือฉันข้าวฉันอาหารเสร็จแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถือบาตรจีวรเสด็จออกไป พญาช้างก็เดินตามไป เพื่อพระพุทธเจ้าเดินหน้า บรรดาพระเดินตามหลังช้างเดินขั้นกลาง ระหว่างพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระ แล้วต่อมาช้างก็ยืนขวางหน้าพระพุทธเจ้าไว้ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเห็นจึงกราบทูลองค์ถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ช้างเขาทำอะไรพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ช้างนี้จะส่งพวกเธอไป แล้วก็ชวนให้เรากลับ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลถามว่าเป็นอย่างนั้นหรือพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเช่นนั้นเธอทั้งหลาย ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรที่ทรงตรัสกับช้างว่าปาริลายกะ การไปคราวนี้ของเราเราไปไม่กลับ เพราะว่าถ้าเราจะอยู่ฌานก็ดีวิปัสสนาก็ดีมรรคผลก็ดี ย่อมไม่มีแก่เจ้าเดือนในดุเดือไม่มีแก่เจ้าด้วยอัตภาพนี้ เจ้าจงหยุดเถิด พญาช้างได้ฟังคำสั่งดังนั้นแล้ว เมื่อสอดงวงเข้าปากร้องไห้เดินไปข้างหลัง ก็พญาช้างนั้น เมื่อจะเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับ ก็คิดว่าถ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกลับมาเราจะปฏิบัติเช่นนี้แด่องค์สมเด็จพระชินสีห์ตลอดชีวิต พระศาสดาพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถึงแดนบ้านแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงตรัสว่าปาริลายกะ จำเดินแต่นี้ไป ไม่ใช่ที่ของเจ้า มันเป็นที่อยู่ของบรรดาหมู่มนุษย์ทั้งหลาย อันตรายที่เบียดเบียนเจ้ามีอยู่รอบข้าง เจ้าจงหยุดอยู่เถิด ช้างนั้นได้ฟังพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระทรงพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ยืนร้องไห้ ร้องไห้อยู่ตรงนั้นไม่กล้าตามไป เมื่อสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเสด็จไปสมุขพระสงฆ์ ทรงเลยสำเร็จมองไม่เห็นแล้วพระองค์เรียกว่า อะไรยังไง เลยครองจักษุหมายความมองจนทั้งลับตาไปแล้วช้างก็มีหัวใจแตกตาย แล้วก็ไปเกิดในท่ามกลางนางที่บสอน1,000ในวิมานสูง30 โยชน์ในภพชื่อว่าดาวดึงส์ เพราะมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช้างตัวนั้นมีนามว่าปาริวายกะเทพบุตร ฝ่ายพระศาสดาก็ได้เสด็จถึงพระเชตวันโดยลำดับ ตอนนี้แวะคุยกันสักนิด ว่าช้างนี่ที่พระท่านเทศน์บอกว่าสัตว์ทำบุญไม่ได้ สัตว์ไม่มีโอกาสบำเพ็ญกุศลนี่ก็ไม่จริง ผมเคยพูดมาแล้วว่าในสมัยในเรื่องมัตตกุณลีเทพบุตร ว่าที่เราเทพเทวดาทำบุญไม่ได้แต่ทำบุญในเป็นมนุษย์ไม่จริง มัตตกุณลีเทพบุตรเมื่อจะเป็นเทวดาเพราะอาศัยเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นเทวดา เป็นเทวดาแล้วฟังพระพุทธเจ้าเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบัน นี่พระเทศน์ในก็กำลังเรื่องนี้ ที่มาตอนนี้ช้างปาริไลยกะก็ดีลิงก็ดีต่างคนต่างก็ไปเกิดเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สถานะที่บริษัทที่เราฉัน เป็นอันว่าที่ผมแนะนำให้บรรดาพวกคุณทั้งหลาย ช่วยกันให้อาหารสัตว์ ก็หวังมีความปรารถนาอย่างหนึ่งว่าให้สัตว์มีความผูกพันในพระ สัตว์มีความรักในพระอย่างโคศกเทพบุตร นั่นเป็นสุนัขมีความรักในพระตายแล้วก็เป็นเทวดา ช้างนี่รักในพระพุทธเจ้าลิงรักในพระพุทธเจ้าตายแล้วก็เป็นเทวดา เทวดาสัตว์ทั้งหลายที่เราเลี้ยงก็เหมือนกันไม่ใช่เราหามาเลี้ยงมาเท่าไรเราก็เลี้ยงเท่านั้นตามที่เราจะพึงมี เมื่อเราเลี้ยงได้อย่างนี้เธอมีความรักในพระจิตก็เป็นกุศล ผมคิดว่าสัตว์ทุกตนที่เราเลี้ยงตายแล้วเป็นเทวดาหมด เมื่อคุยกันต่อไป ได้วิสุทธิชาวเมืองโกสัมพีดีทราบข่าวว่า เวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปกรุงสาวัตถีแล้ว ก็ต่างคนต่างพากันไปเพื่อจะเฝ้ากราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ต้องการจะขอเข้ามาพระเจ้าบ้านเขาบังคับ ว่าพวกเธอไม่ขอเข้ามาพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็ฉันไม่ให้กิน ซึ่งตอนนั้นอดหัวโตอยู่ไม่กี่วัน ต่างคนต่างบอกชาวบ้านแล้วดีกันแล้วไม่ทะเลาะกันแล้วเขาบอกว่ายัง เพราะไอ้พวกท่านนี่มันระยำทำให้พระพุทธเจ้าไปจากเมืองนี้ ผมต้องการจะบูชาพระพุทธเจ้าท่านมันตัวอัปรี สร้างไม่สร้างความสามัคคีแม้แต่พระพุทธเจ้าทรง ขอร้องห้ามปรามท่านก็ไม่เชื่อเป็นเหตุให้พระองค์เบื่อต้องไปป่านิรยกะ ถ้าท่านทั้งหลายยังไม่ขมาพระพุทธเจ้าเพียงใดผมไม่ข้าวท่านกิน เมื่อเขายืนยันแบบนั้นพวกนั้นก็ต้องอดหัวโตไปทั้ง3 เดือนได้อาหารจากคนอื่นบ้างนิดๆหน่อยๆตั้ง500ไม่พอกิน หูฝ้าตาลายไปตามๆกัน เมื่อสันใดคนชั่วเป็นอย่างนี้ ถ้ามีสันใดคนชั่วอย่างนี้มีมากเท่าไรบ้านเมืองมันไลเท่านั้นศาสนาก็มันไลเท่านั้น ฉะนั้นบุคคลทั้งหลายผู้มีความปรารถนาดีก่อนจะพูดก่อนจะทำคิดซะก่อนใคร่ครวญซะก่อน จะคิดว่าเราทำอย่างนี้ดีทำอย่างนั้นดีไอ้คำว่าดีของเราเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกระเทือนอะไรเข้า ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่อยู่กับพระภิกษุชาวโกสัมพีก็เพราะการเพราะว่า ก็เพราะเขาคิดว่าการที่เขาทำนั้นเป็นความดีแต่ความจริงมันไม่ดี สมเด็จพระจินสียังมาอยู่ด้วยพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าใครเขาดีเคารพในพระธรรมวินัยมีเหตุผลเราก็คบเขา ถ้าเขาไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เคารพไปตามพระธรรมวินัยจงอย่าคบเขาเลย เราอยู่คนเดียวอดตายดีกว่าอยู่กับคนพาลสันดานหยาบเพื่อสร้างแต่ความทุกข์ระทมให้เกิดขึ้น จิตใจของเราจะมัวหมองดีไม่ดีเราจะลงนรกไปด้วยเหมือนกับใบตองห่อสุนัขเน่านั่นแหละเป็นการไม่สมควร เพราะนั้นว่ามาเธอทั้งหลายตั้งใจจะมาขมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงสดับแล้ว ได้ยินว่าพวกชาวเมืองโกสัมพีสุชาวเมืองโกสัมพี จะมาเฝ้าองค์พระผู้สร้างความแตกร้าวกันในขณะนั้น กำลังมาอยู่ จึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมครูทูลถามว่า กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันจักไม่ยอมให้ภิกษุเหล่านั้นเข้ามาสู่แว่นแคว้นของหม่อมฉัน สมเด็จพระพักวันได้ทรงตรัสตอบว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีศีล แต่ไม่ถือถ้อยคำของอาตมา เพราะวิวาทกัน ซึ่งกันและกันบัดนี้เธอทั้งหลายมาเพื่อขอขมาอาตมาภาพ ขอพระมหาราชจงอนุญาตให้แก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมาเถิด ฝ่ายท่านมหาเศรษฐีมีนามว่านาถบิณฑิกะผู้เป็นเจ้าของวิหาร ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระพุทธมารว่าพันเตพระกวาข้าพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์จะไม่ยอมให้ภิกษุเหล่านั้นเข้ามาสู่วิหารดังนี้แล้ว ก็ถูกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแค่ทรงห้ามปรามเหมือนกัน ก็จะไม่อยู่ เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมาถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะรับสั่งให้ประทานอาสนะส่วนหนึ่งให้แก่พวกเธอ ให้เป็นที่สงัดแยกจากบรรดาพระทั้งหลายออกไป บรรดาภิกษุท่านอื่น เมื่อเห็นภิกษุชาวโกสัมพีมันนั่งจับกลุ่ม500หนึ่งพระ500นี่เรียกว่า500เลวไม่ใช่500ดี500นี่มีทั้งประเภทดีและประเภทเลว นั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครไปยืนด้วยไม่มีใครไปนั่งด้วยไม่มีใครไปคุยด้วยสำหรับพวกพระ ก็รังเกียจว่าพระพวกนี้เลวจริงๆยอดแห่งความเลว เรียกว่าไม่เชื่อแม้แต่พระพุทธเจ้า เอาเหตุผลที่เป็นกิเลสเพียงแค่เรื่องน้ำชำระนิดนิดเดียวสร้างความแตกร้าวให้เกิดขึ้น บรรดาประชาชนทั้งหลายที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ทูลถามองค์สมเด็จพระพักวันว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระพวกไหนที่เป็นชาวเมืองโกสัมพี ผู้ก่อความแตกร้าวนั้น เมื่อสมเด็จพระพักวันทรงแสดงว่านี่พวกนั้นแหละ ผู้ที่นั่งอยู่แถบนี้500รูปเป็นยังไงล่ะเป็นภิกษุชาวเมืองโกสัมพี บรรดาพวกชาวบ้านที่มาแล้วก็ชี้หน้านิ้วชี้หน้า นี่เราชี้มือ คือความจริงเราไม่ชี้มือเขาเอานิ้วชี้หน้า แล้วกล่าวว่านี่พวกท่านไหน เป็นพระชาวเมืองโกสัมพี พวกก่อความแตกร้าวให้เกิดขึ้น นี่บอกว่าในตามหนังสือที่เราได้ยินว่าภิกษุพวกภิกษุชาวเมืองโกสัมพี พวกก่อความแตกร้าวเหล่านั้น ก็อาย ไม่อาจจะเงยหัวขึ้นมาได้ เพราะความอาย ต่างคนต่างพบหน้าลง ใกล้พระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้ง500ได้ใกล้พระองค์ไม่ได้แน่ เป็นอันอายทนไม่ไหวต่างคนก็ต่างหมอบเอาหน้าหลบลงพื้นกันแล้วกัน แล้วกราบพระพุทธเจ้าทูลขอขมาโทษต่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตอนนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงมีพระพุทธดำรัสตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายทำกรรมนี้หนักมาก ชื่อว่าพวกเธอทั้งหลายแม้บวชแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้าเช่นเรา เมื่อเราทำความสามัคคีเธอก็ไม่ยอมทำตาม คำของเรา ฝ่ายบัณฑิตอันมีในปางก่อนได้สดับโอวาทของมารดาและบิดา ผู้ต้องประหารชีวิต เมื่อบิดาและมารดานั้นถูกปลงชีวิตไปแล้ว ก็ไม่เมื่อโอวาทนั้นภายหลังได้ครองราชสมบัติสองแห่งแคว้นดังนี้ ความจริงบัณฑิตในการก่อนนั้นได้แก่พระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งมีนามว่าทีฆาวุตกุมาร เมื่อความย่อก็มีว่าเมื่อพระราชาพระเจ้าพรหมทัตยกทัพไปยึดพระนคร จับพระราชบิดาและพระราชมารดาได้ก็สั่งประหารชีวิต ก่อนที่จะประหารชีวิต พ่อและแม่ก็เรียกลูกเข้าไปลูกแต่ความจริงจะเข้าไปฆ่าคนอื่นเขาในตอนนั้น ปลอมตัวเข้าไปจะฆ่าคนอื่น เมื่อพ่อเห็นลูกกับเมื่อพ่อกับแม่เห็นลูกแล้วจึงร้อง จึงพูดออกมาดังๆขยับตัวไม่ได้เพราะเอาเขาเอาเข้าคือเข้าขามัดหมด นี่ตัดเลยถือว่าทีฆาวุ ถ้าเจ้ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ นี่เป็นภาษิตสั้นๆเป็นเท่านี้ถ้ารักยาวแล้วก็ให้บั่นใช่ ถ้ารักสั้นแล้วก็ให้ต่อ เพียงเท่านี้ท่านเป็นบัณฑิตมีความเข้าใจ หลังจากนั้นมีโอกาสปลอมตัวเข้าไปเป็นอมาตย์ของพระเจ้าพรหมทัต เมื่อท่านเป็นอมาตย์ร่วมพระเจ้าร่วมห้องบรรทม ครั้งหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตออกล่าสัตว์ในป่า ไปแต่ผู้เดียวเพราะว่าเธอเป็นคนขับม้าและขับสายช้างเป็นคนสนุกกันละกัน ออกไปไกล เจอมาทั้งหลายเหน็ดเหนื่อย ขับสัตว์ไม่ได้ถึงจะเป็นเนื้อสมัน เหนื่อยก็นอนเอาหัวพาดบนตักทีฆาวกุมาร ขณะเขาหลับทีฆาวกุมารก็ชักจิตออกมา ปลุกให้ตื่น เอามือกดออกไว้ ก็ว่ากาตัวเรานี่คือลูกชายของราชาที่ท่านฆ่าเราจะเอาชีวิตท่านเสีย ทำท่าเงือกจะแทงคอ พระเจ้าพรหมทัตก็กลัวตายเป็นเหมือนกันไม่มีใครช่วยเพราะตัวต่อตัวนอนอยู่แบบนั้นเสียท่า จึงกล่าววาจาขอชีวิต ที่เขากุมารก็นึกมันได้ว่าพ่อสั่ง ว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ ถ้ารักยาวให้บั่นก็หมายความว่าอย่าจองล้างจองผลาญต่อไปบั่นเสียมันจะมีความยาวในความเป็นอยู่ ถ้ารักสั้นให้ต่อก็หมายความว่าอะไรถ้ามันสั้นแล้วก็ต้องการให้มันสั้นเข้ามา ทำต่อไปเพื่อความดี อะไรที่มีรวบรัดทำไมสั้นมันสำเร็จเร็วให้ทำต่อไปทำต่อ นี่ผมตีความหมายว่าอย่างนี้ถูกและผิดไม่รู้นะ เพราะนั้นว่าพระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้ชีวิต เห็นความดีมีความกตัญญูของทีฆาวุกุมาร ว่ามีความกตัญญูต่อบิดาและมารดาคนดี พระกล่าววาจาว่าถ้าพระองค์ไม่เลี้ยงข้าพเจ้าวันนี้จะฆ่าก็จะนี้ ถือว่ามีพระคุณ ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอเป็นลูกชายของเพื่อนฉันที่ยังฆ่าตาย เพราะเราอยากจะได้สมบัติไอ้ฉันก็ไม่มีลูกชายฉันมีแต่ลูกสาว เอากลับไปฉันยกลูกสาวให้เธอครองเมืองทั้งสองเมืองคือเมืองทั้งพ่อเธอด้วยและก็เมืองฉันด้วย เป็นอันว่าท่านตั้งอยู่ในโอวาท ของบิดามารดาจะได้ครองเมืองทั้งสองเมืองแล้วก็ได้เมียไปด้วย เมื่อถึง พระพุทธเจ้าจะกล่าวตอบไปว่าพวกเธอนี่ ไม่ได้รักดีเลยไม่ได้ดูตัวอย่างที่สาวกกุมาร แต่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประทานอภัยโทษ และกล่าวคาถาว่าชนเหล่าอื่น ไม่รู้ตัวว่าพวกเราพากันย่อยยับ อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ ฝ่ายชนเหล่าใดหมู่นั้น ย่อมรู้ชัดความหมายมั่นซึ่งกันและกัน ย่อมสงบเพราะการปฏิบัติของผู้ชนนั้น ความจริงพุทธภาษิตที่ฟังแล้วผมไม่รู้เรื่องเลย เป็นนั้นว่าในการจบพระธรรมเทศนาในคราวนั้นบรรดาพระสงฆ์ส่วนมากพากันได้บรรลุมรรคผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา สำหรับเรื่องราวของโกสัมพีภิกขุก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันยังไม่หมด คติพจน์ในพระพุทธศาสนาในเรื่องราวของโกสัมพีภิกขุที่เราน่าจะจำ นั่นก็คือความทรงความสามัคคีไว้ แต่ความสามัคคีจะไม่มีกับเราเพียงใดนั่นหมายถึงว่าความหายนะมันจะเกิดขึ้น แล้วก็อีกประการหนึ่ง นั่นก็คือพุทธพจน์บทบาลีที่ได้แก่พระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เรื่องนี้ทั้งหมดขบรรดาท่าน ภิกษุสามเณรทั้งหลายโนมาสุอุบาสิกา จงจำและก็จดแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ จงอย่าเข้าใจว่าเราดีแล้ว ถ้าเรามีความเข้าใจว่าเราดีแล้วเมื่อไรนั่นหมายถึงความหายนะจะมีในกับเรา ดูตัวอย่างที่สุโกสัมพีเป็นต้น หรือว่าดูตัวอย่างที่สุสองสหาย ไอ้เรื่องความรู้จากกระดาษนะอย่าถือเป็นเรื่องสำคัญนักเลย ฉันสำเร็จแล้วทำชั้นนั้นฉันจะเรียนเป็นปริญญาชั้นนี้ฉันได้ปริญญาชั้นโน้น ไอ้นั่นในเรื่องของกระดาษไม่ใช่ความดี ความดีมันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญ ท่านฟังเรื่องที่สู่สองรูปผู้เป็นสหายกันคงจะเข้าใจ ว่าเมื่อเวลาที่พระทั้งหลายเข้ามาหาบรรดาพระที่เป็น นักปริยัติคือว่าคันธธุระ ท่านองค์นี้มักจะแสดงตนว่าท่านเป็นผู้เลิศ เมื่อเพื่อนของเรานี่ไม่ได้เรียนอะไรจากสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เรียนแต่วิปัสสนาสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็เข้าป่ามีลูกศิษย์มากมายทั้งสิ่งนี้ ให้เรานี่เรียนจบพระไตรปิฎกมีลูกน้องตั้ง500เป็นเจ้าคณะตั้ง18หมู่คณะเขาเรียกว่าคณาจารย์ใหญ่ ถ้าเธอขึ้นมาเราจะต้องถามปัญหาแก่เธอนี่ความไอ้เรื่องกระดาษเป็นมาสร้างความเลวให้กับจิต มีความทะนงตนมีมานะผิดๆไม่จะตนเป็นคนโลดความจริงพระนี่ยิ่งเป็นอรหันต์ ท่านก็ยิ่งถ่อมตัวมาก แล้วก็ไม่มีอะไร ที่เป็นเครื่องยึดเครื่องถือ เมื่อเวลาที่ท่านก็พระผู้เป็นวิปัสสนาธุระท่านได้อรหันต์แล้วพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ พระที่ไปอยู่กับท่านทุกองค์ท่านก็สอนให้เป็นพระอรหันต์หมด เมื่อเวลาพระทั้งหลายเหล่านั้นจะเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ท่านก็สั่งว่าเธอทั้งหลาย ไปแล้วไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อไปไหว้อสีติมหาสาวกแล้ว ก็จงไปหาเพื่อนพระเพื่อนเราบอกว่าเราฝากไปนมัสการด้วย มีความเป็นอรหันต์ของท่านท่านดีอย่างนี้ท่านไม่ถือตัวถือตนไม่ถือว่านี่พระองค์นั้นยังเป็นปุถุชนและฉันเป็นอรหันต์ แต่ว่าพระมาแรงป่องไฟคันธาธุระสิ กลับท่านมองตนว่าพระองค์นี้ไม่ได้เรียนอะไรไปนี่ ทำไมมีรู้สึกมากอย่างนี้ไม่ได้เวลามาต้องถามปัญหา เวลาจริงจังเข้าความจริงในพระพุทธศาสนาเราเนี่ย เราไม่ต้องการ พระพุทธเจ้าไม่ต้องการชั้นนั้นชั้นนี้จากกระดาษ องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถต้องการผลในการประพฤติปฏิบัติ ผลการประพฤติปฏิบัติก็คือใครจะได้พระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เขาต้องการเป็นเช่นนี้ พระองค์นั้นท่านมองตนว่าตนเป็นผู้ดี มีความรู้มากมีรู้สึกมาก แต่พระองค์นั้นท่านไปไหว้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอสีติมหาสาวกแล้วกลับมา ก็นั่งอาสนะเสมอกันตั้งใจถามปัญหา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบคิดว่าพระองค์นี้จะลงอเวจีแน่แล้ว จะทำทีข่มขี่พระอรหันต์นี้พังแน่ เพราะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงเสด็จไปถามปัญหากับพระทั้งสองรูป พระนักกำบัดองค์นั้นแม้แต่ฌานหรือปฐมฌานแกก็ตอบไม่ได้ แต่พระผู้เป็นวิปัสสนาธุระไม่ได้เรียนหนังสือมากมายฟังคำสอนนิดหน่อยไปตอบได้ทั้งหมดตลอดทั้งอรหัตผล นี่เราบรรดาพระโยคาวจรทุกคนและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ฟังแล้วก็ต้องจำนะ ว่าความรู้จากกระดาษไม่ได้มีอะไรดีเลย เป็นพื้นฐานเป็นแผนที่หยาบๆเท่านั้น ผลที่เราจะเข้าถึงความสุขในพระพุทธศาสนาก็คือการปฏิบัติทำจิตให้หมดจากกิเลสตัณหา ไม่มีเวลาเลยไปนิดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี